สิ่งที่ทางด้านโปแลนด์กลัว ก็มีการคุยกับทรัมป์กลัวว่าทรัมป์เนี่ยจะถอนกองกำลังหมื่นหมื่นคนของออกจากโปแลนด์
อืม
ปรากฏว่าทรัมป์บอกเฮ้ยเขาไม่ถอน เพราะลึกๆจริงๆแล้วทรัมป์ไม่ได้การไม่ต้องการถอนตัวออกมาจากนาโต้แต่ต้องการให้นาโต้เนี่ยอยู่นะให้ยุโรปเนี่ยต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายต้องกองทหาร
อืม
แต่ว่าอเมริกาจะไม่เข้าไปร่วมเท่าไหร่ ยุโรปตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าปั่นป่วนขึ้นมามาก เพราะฉะนั้นความอยู่รอดของนาโต้ในอนาคตก็เริ่มเป็นที่ที่สงสัยละว่ายุโรปจะอยู่ได้ยังไง แม้แต่สหภาพยุโรปและด้านหนึ่งทรัมป์ก็สนับสนุนพวกขวาจัดนะครับโจมตีขวาโจมตีรัฐบาลเยอรมัน สนับสนุนขวาจัดของเยอรมันสนับสนุนขวาจัดในอังกฤษ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็หมายถึงกำลังขยายอิทธิพลของค่านิยมนะครับเป็นค่านิยมอันใหม่
อืม
คือค่านิยมของขวาจัดถ้านาโต้เป็นแบบนี้ คุณดูเกาหลีใต้เลยครับกับญี่ปุ่น เริ่มเกรงกลัวแล้วเพราะเกาหลีเหนือมีปรมาณูอเมริกาบอกว่าจะผูกพันช่วยเหลือเกาหลีใต้และญี่ปุ่น
อ๋อ อืม
ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ดูอย่างยูเครนเนี่ยแล้วผมจะเชื่อคุณได้ยังไง
อืม
คนก็เริ่มเป็นห่วงขึ้นมาแล้ว
อืม
ถ้าอย่างนั้นถึงจุดหนึ่งเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นอาจจะต้องมีปรมาณูหรือไม่ก็คืออยู่ภายใต้ความรู้สึกว่าภัยคุกคามทรัมป์กำลังเปลี่ยนแปลงค่านิยมนะครับไม่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ระหว่างอเมริกาประชาธิปไตยเสรีนิยมกับทางด้านอำนาจนิยมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นอเมริกาที่กำลังกลายพันธุ์ภายใต้ทรัมป์เป็นอำนาจนิยม และไปต่อเป็นพรรคพวกเดียวกับทางด้านของอำนาจนิยมของอะไรครับของทางด้านรัสเซียกับประเทศ
อืม
ทางด้านขวาจัดกำลังต่อสู้กับประเทศที่กำลังอ่อนแอลง คือประชาธิปไตยเสรีนิยมคือในยุโรปต่างคนต่างเก็บภาษีสงครามการค้าเนี่ยขยายตัวแบบ
อืม
หนึ่งเก้าสองเก้า ในที่สุดเศรษฐกิจโลกพังเลยครับเกิดสิ่งที่ว่า The Great Depression แล้วก็มันตามมาด้วยเพราะเศรษฐกิจโลกพังฮิตเลอร์ขึ้นสงครามโลกเกิดกว่าจะจบโอ้โหหลายสิบปีเลย
อือฮึ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างนี้ คล้ายๆกับตอน ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ
อืม
เขาก็ให้เหตุการณ์อันหนึ่งอะที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง นะครับก็คือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของสงครามการค้าที่อาจารย์ได้พูดถึงได้รับตั้งแต่หนึ่งเก้าสองเก้าจนกระทั่งคนเดือดร้อนไปหมดเพราะคนเดือดร้อนต้องการคนที่เข้มแข็งอ่ะคนที่พูดเก่ง แค่นั้นแหละฮิตเลอร์เข้ามา ในการประชุมที่ดาวอส
ค่ะ
เมื่อต้นปีนะครับ เขาบอกเป็นการเตือนนะว่าเฮ้ยการที่ เขาไม่ได้บอกอเมริกาชัดๆแต่หมายถึงอเมริกา การที่คุณกำลังทำเก็บภาษีแบบนี้ มันอาจจะทำให้เกิดสงครามการค้า นะครับรุนแรงดุจเดียวกับปีหนึ่งเก้าสองเก้า นะครับแต่นี่เรากำลังพูดกันแนวคิดแต่ว่าเอาเข้าจริงๆในส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์คิดว่าคงจะไปไม่ถึงแต่นี่ต้องพูดไว้ก่อนก็มีคนมองกันว่าให้ระวังนะครับนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดแต่มีคนเตือนโดยเฉพาะผู้อำนวยการของ
อืม อืม อืม
ดับเบิลยู ที โอ บอกว่าเฮ้ยมันจะทำให้ไม่ใช่ว่าคุณนะครับเอ่อเก็บภาษีแล้วคนอื่นจะอยู่เฉยๆคนอื่นก็เล่นงานคุณพอเล่นงานปั๊บมันจะต่างคนต่างเก็บภาษีสงครามการค้าเนี่ยขยายตัวแบบหนึ่งเก้าสองเก้าในที่สุดเศรษฐกิจโลกพังเลยครับเกิดสิ่งที่ว่า
อืม อืม
The Great Depression แล้วก็มันตามมาด้วยเพราะเศรษฐกิจโลกพังฮิตเลอร์ขึ้นสงครามโลกเกิด
อือฮึ
กว่าจะจบโอ้โหหลายสิบปีเลยจนกระทั่งพอสงครามโลกจบลงเนี่ยถึงต้องตั้งนะครับไอ้ตัวแกตนะครับแกตขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้มีการกีดกันทางการค้าเพราะฉะนั้นก็มีคนเกรงกันอย่างนี้แต่ต้องเรียนนะครับว่าขณะนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าสิ่งที่ทำทำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเพียงแต่เราตั้งข้อสมมติฐานอย่างนี้ก็แล้วกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นตั้งข้อสมมติฐานถ้าเกิดโชคดี
อะฮะแต่ ค่ะ
โชคดีนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยขยายตัวในอัตราช้าลงไปบ้าง อาจจะช้าลงไปหนึ่งหรือ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการเติบโตยังดีอยู่คือแทนที่เป็น
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อาจจะเหลือ หนึ่งหรือสอง
อืม
การค้าโลกอาจจะชะลอตัวลงแทนที่ขยายสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
อาจจะ หนึ่งหรือสอง อันนี้หมายถึงมองโลกในแง่ที่เรียกว่าโอเคหน่อยดีหน่อย
อืม ค่ะ อะฮะ
ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องทำใจละ เพราะแต่ว่าแต่ละประเทศจะถูกกระทบไหม
ค่ะ
แต่ว่ามองในแง่ที่ร้ายขึ้นมานิดหน่อยร้ายขึ้นมาอเมริกาอาจจะเกิด
อืม
recession นะครับอเมริกาซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่จะเกิด
อืม
recession นะครับในกรณีเงินเฟ้อสูงขึ้นอันนั้นก็จะเป็นเรื่องว่าหนักหน่อยแต่ว่าอีกประเภท
อืม ค่ะ อืม
worst case และ worst case อาจารย์ยังมองว่ามันมันไม่น่าจะไปถึงเพราะว่าคนได้เรียนรู้จากหนึ่งเก้าสองเก้าแล้วนะครับคงจะพยายามปล่อยให้ถึงอ่ะแต่ถ้าเกิดมัน
ค่ะ
worst case จริงๆมันเกิดสงครามการค้าโลกอ่ะอันนั้นกระทบหนักหน่อยเพราะฉะนั้นก็มีทั้งหมดสามกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็เรียกเป็นกรณีที่เบากว่าเพื่อนกรณีที่สองก็เรียกว่าหนักขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่มีใครตอบได้ว่าจะอยู่ในกรณีไหนครับแต่ต้องระวังครับอย่างน้อยที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่รู้สึก อืม
กรณีที่หนึ่งก็หมายความว่าเราต้องเตรียมใจต่อเรื่องของสงครามการค้าที่กำลังกระหน่ำเข้ามาอย่างทุกประเทศครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เมื่อ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดน่าสนใจนะ ที่อาจารย์บอกว่า พอมันเกิดสงครามการค้าในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ปุ๊บ ในที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจโลกพัง หลังจากนั้นเนี่ยฮิตเลอร์ก็ขึ้นมา คือมันไปสะดุดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า คุณโดนัลด์ทรัมป์แกเข้ามาเนี่ย ลักษณะการดำเนินการกระบวนการของแกเนี่ย การตัดสินใจเนี่ย คือคล้ายๆกับปูตินนะ จักรวรรดินิยม ก็ ก็เลยนึกถึงขึ้นมา เอ๊ะ คล้ายๆกันแบบว่าเหมือนมันจำลองในแง่ของการแผ่ขยายอิทธิพลทางด้านของวิธีคิดทางการเมืองของเขา และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ยุโรปก็ฝ่าย ฝ่ายที่เป็นขวาจัดก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะอาจารย์ มันจะกลายเป็นว่า เอ๊ะ ขวาจัดเข้ามา แล้วมันจะไปเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยทางด้านของเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองหรือเปล่า
ครับคืออย่างนี้ครับอย่างที่เราพูดถูกต้อง นักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งนะครับ เขาก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างนี้ คล้ายๆกับตอน ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ
อืม
เขาก็ให้เหตุการณ์อันหนึ่งอ่ะที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง นะครับก็คือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของสงครามการค้าที่อาจารย์ได้พูดถึงได้รับตั้งแต่หนึ่งเก้าสองเก้าจนกระทั่งคนเดือดร้อนไปหมดเพราะคนเดือดร้อนต้องการคนที่เข้มแข็งอ่ะคนที่พูดเก่ง แค่นั้นแหละฮิตเลอร์เข้ามา พอฮิตเลอร์เข้ามาปั๊บเนี่ยโอ้โหได้คะแนนเสียงชอบมากเลยโอ้โหใครต่อใครก็ชอบมากทีนี้มันก็เกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากนะครับที่มันคนมาเปรียบเทียบว่าตอนนี้คล้ายๆกับหนึ่งเก้าเอ่อกับหนึ่งเก้าสามแปดนะครับหนึ่งเก้าสามแปดเนี่ยมีการประชุมที่มูนิก
อืม อืม
นะครับมูนิกนะฮะ ในการประชุมครั้งนั้น นะเป็นการประชุมระหว่าง นายกรัฐมนตรีแชมเบอร์เลนของอังกฤษ นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส และมุสโสลินีผู้นำของอิตาลีมาประชุมกับฮิตเลอร์ครับ
ค่ะ
ฮิตเลอร์ตอนนั้นทำไมถึงต้องประชุมกับฮิตเลอร์ เพราะฮิตเลอร์ตอนนั้นมีการยึดเขาเรียกว่า
อืม
แคว้นซูเดเทน ของ
อืม
เชโกสโลวาเกีย นะครับซูเดเทนแปลว่าใต้
อืม
แล้วก็ทำท่าที่จะบุกเชโกสโลวาเกีย
อืม
กับทางด้านโปแลนด์เพราะฉะนั้นทางด้านของนายกฝรั่งอังกฤษคือแชมเบอร์เลน
อืม อืม
นะครับก็กับทางด้านฝรั่งเศสกับเนี่ยรีบมาหาฮิตเลอร์แล้วบอกว่าเฮ้ยขอเจรจาเพื่ออย่าให้เกิดสงครามเลยไปสู่สันติภาพโดยฮิตเลอร์ตั้งเงื่อนไขบอกว่า จะต้องยอมรับ แคว้นซูเดเทนที่เขายึดไป คือพูดง่ายจะต้องให้เชโกสโลวาเกียยอมรับการสูญเสีย ซึ่งทางด้านของอังกฤษฝรั่งเศสก็บอกโอเคเขาก็ไปบีบ
อืม
ให้เชโกเนี่ยยอมรับ นะครับบอกโอเคเลยแลกกับการที่จะไม่มีการยึด
อืม
ประเทศเชโก
อืม
แล้วก็โปแลนด์ นะครับฮิตเลอร์ก็บอกโอเคเลยแต่ปรากฏว่าในปีหนึ่งเก้าสามเก้าฮิตเลอร์
อืม
ทำตามตรงข้าม คืออะไรครับบุก ยึด เชโกแล้วก็ยึดโปแลนด์และนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองซึ่งตอนที่แชมเบอร์เลนกลับไปประเทศเขาคุยกับฮิตเลอร์นะมีการฉลองใหญ่เลยออกหนังสือพิมพ์ข่าวสันติภาพมาแล้วปรากฏว่าฮิตเลอร์เป็นคนเดียวครับที่ตอนนั้นรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เขาบอกว่าฮิตเลอร์พูดอย่างนั้นน่ะนะครับรับรองได้คือได้คือเอาศอกเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ทำทำให้แชมเบอร์เลนนะครับจบลงในฐานะที่เขาเรียกว่าจำได้แม่นเป็นผู้เขาเรียกว่าภาคการยอมแพ้ของมูนิกเพราะตอนนี้คนกำลังวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยกับทางด้านของยูเครนน่ะกำลังเหมือนกับว่าทำทุกอย่างเพื่อเอาใจทางด้านของรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นการยอมรับว่าดินแดนที่รัสเซียยึดไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในกรณีนี้เป็นของไม่ต้องมาพูดถึง สองนะครับจะ ต้องอะไรครับจะต้องเอ่อไม่มีวันที่จะเข้ามาเป็นนาโต้นะครับแล้วก็ต้องอะไรครับ ต้องมีการดูอะไรครับมีกองกำลังซึ่งอเมริกาจะไม่ร่วมด้วยนะครับให้ยุโรปทำซึ่งยุโรปก็เหมือนกับเป็นการขายยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นยุโรปนะครับและนักวิชาการส่วนหนึ่งนะครับเขาก็มองว่านี่คือมูนิกสองมูนิกสองคืออะไรครับนึกว่าเฮ้ยมันจะจบลงที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นยูเครนเนี่ยมันเป็นเพียงอะไรครับมันยังไม่จบจากยูเครนอาจจะหมายถึงในที่สุดผลกระทบต่อนาโต้เพราะฉะนั้นคนก็มีการพูดว่าสิ่งที่ทำทำเนี่ยเหมือนกับเป็นมูนิกสองเข้าใจไหมครับนะครับซึ่งจะ
อืม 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 อืม
นำไปสู่ประเด็นปัญหา ของสงครามในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่คนก็มีการรู้สึกว่าแต่ว่ามีนักวิเคราะห์อีกประเภทหนึ่งนี่ครับที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยนะครับไม่ใช่ประเภทหนึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าอาจจะเป็นคนละกลุ่มหรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันมองว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเขาชื่นชมปูตินเขาไม่ได้ชอบชมปูตินอย่างเดียวแต่เขาชื่นชมปูตินว่าเป็นนะครับชื่นชมสีจิ้นผิงชื่นชมอะไรครับทางด้านผู้นำทางด้านขวาทางด้านตุรกีและชื่นชมวิกตอร์ออร์บันเพราะฉะนั้นเขา
อืม อืม อือฮึ อืม
ต้องการที่จะให้อเมริกาเป็นตอนนี้เป็นลักษณะเขาเรียกว่ามาจากการเลือกตั้งแต่ขณะเดียวกันไม่มีการถ่วงดุลก็คือฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าไปครอบงำนะครับเป็นอำนาจนิยม
อืมมีอำนาจเบ็ดเสร็จ
ซึ่งอันนี้
อืม
นะนี่เป็นสิ่งที่รัฐอเมริกากำลังพัฒนาเป็นลักษณะนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ากำลังพัฒนาตรงนี้เพราะสิ่งที่ทางด้านของเอ่อทางด้านอเมริกานะครับคนก็ถูกมองว่าเฮ้ยอเมริกาภายใต้ทรัมป์อาจจะมีการทำข้อตกลงเหมือนยาลต้ายาลต้าหนึ่งเก้าสี่ห้าเป็นการประชุมระหว่างแฟรงกินรูสเวลต์ของอเมริกา
อืม
เชอร์ชิลอังกฤษและสตาลินโดยที่ตอนนั้นมีการตกลงว่าแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งเขตอิทธิพลทางด้านตะวันออก
อืม
ยุโรปตะวันออกเป็นของสตาลินแต่จริงๆไม่ได้แบ่งกันจริงๆแต่เอาเข้าจริงๆทางด้านรัสเซียเนี่ยทางด้านสหภาพยุโรปมันคุมทางยุโรปตะวันออกถ้าเท่ากับว่าตอนนั้นเป็นการแบ่งเขตและทางตะวันตกเป็นของใหม่เพราะคนก็มีการพูดกันว่าเนี่ยทรัมป์กำลังลักษณะทำอย่างเดียวกันแบ่งเค้ก
อืม
แบ่งเค้กก็คือทางด้านอะไรครับยุโรปตะวันออกนะครับ มาทางด้านของปูตินนะครับทางด้านของอะไรครับทางด้านตะวันตกแต่จริงๆมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่ทางด้านโปแลนด์กลัวก็มีการคุยกับทรัมป์กลัวว่าทรัมป์เนี่ยจะถอนกองกำลังหมื่นหมื่นคนของออกจากโปแลนด์ปรากฏว่าทรัมป์บอกให้เขาไม่ถอนเพราะลึกๆจริงๆแล้วทรัมป์ไม่ได้การไม่ต้องการถอนตัวออกมาจากนาโต้แต่ต้องการให้นาโต้เนี่ยอยู่นะให้ยุโรปเนี่ยต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายต้องกองทหารแต่ว่าอเมริกาจะไม่เข้าไปร่วมเท่าไหร่แต่อันเนี้ย
อืม อืม อืม
นะแม้ว่าจะไม่ถอนยุโรปที่อยู่ในนาโต้บอกว่าคุณไม่ต้องแต่การที่แสดงความอ่อนแอเนี่ยมันสร้างผลกระทบเป็นลูกโซ่แล้วพวกเราไม่ไว้ใจเลยว่าคุณจะเคารพต่อมาตราห้าของนาโต้ที่บอกว่าถ้าเกิดมีภัยคุกคามกับประเทศใดในกรณีนั้นคุณจะต้องช่วยผมไม่เชื่อคุณแล้วเพราะคนก็กลัวกันว่านี่คือการแบ่งเค้กคือคือการแบ่งเขตอิทธิพลเพราะฉะนั้นพูดง่ายยุโรปตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าปั่นป่วนขึ้นมามากเพราะฉะนั้นความอยู่รอดของนาโต้ในอนาคตก็เริ่มเป็นที่ที่สงสัยละว่ายุโรปจะอยู่ได้ยังไงแม้แต่สหภาพยุโรปและอีกด้านหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทรัมป์ก็สนับสนุนพวกขวาจัดนะครับโจมตีขวาโจมตีรัฐบาลเยอรมันสนับสนุนขวาจัดของเยอรมันสนับสนุนขวาจัดในอังกฤษเพราะฉะนั้นนี้ก็หมายถึงกำลังขยายอิทธิพลของค่านิยมนะครับเป็นค่านิยมอันใหม่คือค่านิยมของขวาจัดหรือค่านิยมแบบไม่มีการถ่วงดุลนะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คนเกรงกันว่าโลกกำลังปั่นป่วนภายใต้ทรัมป์ปั่นป่วนข้อแรกเศรษฐกิจที่เรากำลังคุยอยู่ปั่นป่วนข้อสองปั่นป่วนในเรื่องของความมั่นคง
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปั่นป่วนในด้านความมั่นคงเพราะว่าถ้านาโต้เป็นแบบนี้ อ่าคุณดูเกาหลีใต้เลยครับกับญี่ปุ่น
อ๋อ
เริ่มเกรงกลัวแล้วเพราะเกาหลีเหนือมีปรมาณูอเมริกาบอกว่าจะผูกพันช่วยเหลือเกาหลีใต้และญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ดูอย่างยูเครนเนี่ยแล้วผมจะเชื่อคุณได้ยังไงคนก็เริ่มเป็นห่วงขึ้นมาแล้วถ้าอย่างนั้นถึงจุดหนึ่งเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นอาจจะต้องมีปรมาณูหรือไม่ก็คืออยู่ภายใต้ความรู้สึกว่าภัยคุกคามอันนี้ก็คือคนกำลังชักกลัวนี่คือผลกระทบด้านสองของทรัมป์ผลกระทบด้านสามคือทรัมป์กำลังเปลี่ยนแปลงค่านิยมนะครับไม่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ระหว่างอเมริกาประชาธิปไตยเสรีนิยมกับทางด้านอำนาจนิยมนะครับ
อืม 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 ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าเป็นอเมริกาที่กำลังกลายพันธุ์ภายใต้ทรัมป์เป็นอำนาจนิยมและไปต่อเป็นพรรคพวกเดียวกับทางด้านของอำนาจนิยมของอะไรครับของทางด้านรัสเซียกับประเทศ
อืม
ทางด้านขวาจัดกำลังต่อสู้กับประเทศที่กำลังอ่อนแอลงคือประชาธิปไตยเสรีนิยมคือในยุโรปเพราะนี่คือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงที่ได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของทรัมป์จึงมีผลกระทบนะครับเป็นลูกโซ่ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเท่านั้นเองแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงและเรื่องค่านิยมด้วยครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ